ช่วยกดติดตาม
เนี่ย
ช่องบ้านๆของบ่าวสกล ขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ผมด้วยนะ ผมหนุ่มบ้านนา จากอำเภอสว่างแดนดิน สวัสดีครับพบกับผมมือเก่าครับบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ เป็นเมนู ต้นเดือนพี่น้องมื้อนี้ หลังจาก เลิกจากเหตุการณ์เหตุงาน มื้อนี้บ่าวสกลและทีมงานฟาร์มไก่ พาไปพากันได้เป็น พนักงานล้างอาชีพตัวพี่น้องครับ หลังจากเลิกงานล้างคอกไก่เนาะช่วงนี้ล้างคอกไก่ของเชฟหนึ่งตำแตงนะครับผมเนาะแต่ว่ามื้อนี้ หิวหลายพี่น้อง ตากล้องสาดลงมาค่อยๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูว่าเฮามีอย่างแน่มื้อนี้
เออ
ครับ มื้อนี้บ่าวสกลที่ตำ อ่าเมนูนี้ชื่อว่าไงล่ะมันมีหลายอย่าง ตำทะเลเดือดในอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อครับ เป็นกินข้าวแลงกันแล้วก็ ไปไปเห็นกะปิพี่น้อง เสียหนึ่งเราตาดีว่าท่านเราเห็นกะปิ ได้กะปิมาเห็ดน้ำพริกกะปิครับแล้วก็ มื้อนี้มื้อนี้ได้ทอดไข่ดาวเดี๋ยวบ้าพี่น้องอยู่ฟาร์ม ไข่ทอดไข่ดาวประมาณสาวหน่วยพี่น้องกินกันอยู่สี่คน กินโมเมนต์เห็ดในเสียหนึ่งไข่ดาว
ให้หมูป่ากิน
ให้หมูบ้ากินมาท่านโอ้ยเอาอะหมออะไรอะห้างนะผมคิดลงมือตำแล้วบาทนี่ บักพริกพี่น้อง หุงปันไปอู้ลืมกระเทียมวะ
ฮะลืมกระเทียมอ่ะโอ้ย
กระเทียม ลืมกระเทียมอ๋อกระเทียมเลยกระเทียมนะ เอาเบิ่งกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้ เอาเอาเอาซาดซาดให้เห็น ไอ้ซาดให้เห็นผมเห็นละทีหนึ่งอ่า อ่าครับ ครับกะ
อ๋อ
คิดฮอดพี่น้องนะบ่ได้ ถ่ายคลิปถ่ายคางลายอะไรโอ้เห็นงานเมื่อยพี่น้องเลย ช่วงนี้เห็นงานกะอยากนักแน่ครับเนาะ กะอยู่ใส่กะนักเมื่อแหละครับงานแต่ว่าช่วงนี้เป็น ช่วงล้างคอกแก้วกระเทียมมาแล้วครับ มื้อนี้สิตำทะเลเดือดพี่น้อง ถ้าสิว่าเมนูนี้นะ
ทะเลเลือด
เมนูนี้คิดฮอดเบ้าหนองบัวครับไปตำอยู่ป่าคุ้ยเราโอ้เสียบไหลตอนนั้น เราตำมาม่าทะเลเดือดเนาะ ถ้าใคร ติดตามเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับผมตำมาม่าทะเลเดือดทะเลเดือด เอาพอ บอกว่าลายยาห้างพี่น้อง ตามไป
เนาะ
อันนี้บักเขือเล่นนี่บักเขือเล่นบ้านเฮาเด้อ แบบว่าบักเขือส้มนะบอก เชฟหนึ่ง เชฟหนึ่งปากได้ไหม แม่นบ่ แม่นอยู่เนาะ ตอนนี้เชฟหนึ่งนะครับเชฟหนึ่งตำแตงเป็นคนถือกล้องให้บ่าวสกลนะครับผม ครับ กะนี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยนี้เสลียวพี่น้องกินข้าวกินน้ำข้าวเลี้ยงกัน ครับผมมีอย่างก็มากินตุ้มโฮมกับพี่เขา เดี๋ยวว่าตอนนี้บ่าวสกลเริ่มเหื่อออกละ ยังไม่ได้กินอยู่กับเหื่อออกเสียหนึ่ง
เออ
อืม
เอ้ยมึง
นี่นี่นี่สาดให้พี่น้องมึงเนี่ยทอดไข่ดาวเศร้ามาก อุ้ย
ไอ้ดาว
ยังตี
ไอ้ทำเสียหนึ่งแล้วถ้ากินหมูเอาไปใส่
ทอดประดินพี่
ให้หมูป่าซะโอ้มีปลานิลพร้อมบ่
เฮ้ย
ปลานิลก็มี
ของแท้แล้ว
เดี๋ยว พี่น้องทีเด็ด กระถิน เม็ดกระถินมาท่านโอ้ในการเลย อันนี้ปลาร้านะครับผม ตวงพร้อมคือ บ่แม่นเชฟหรอกแต่ว่าตวงคือซื่อน่ะสามช้อนครับ เครื่องนี่อย่า
สี่สี่ช้อน
อย่าแพงเครื่องนี่พี่น้องถ้าแพงเครื่องมันสิบ่แซ่บตัว
สี่สี่
เครื่องนี่เขาใส่หลายๆไปเลย ครับถ้าเครื่องมันบ่ถึงเพราะว่า มันฉี่นั่นนะ น้ำปลาเพราะน้ำปลาคือยังบ่เปิดผมจับมาพิดขวดบ่นี่เปิดใหม่ก็ได้พี่น้อง อืม น้ำปลาลงไป มื้อนี้ผมจะตำแบบสูตร ลาวๆเลยพี่น้องเด้อ บ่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 ใส่อย่างไร น้ำตาลกับชิบ่ใส่มื้อนี้ ที่หนึ่งน้ำตาลผมใส่ดิมื้อนี้
ใส่สิหน่อยใส่หน่อย
บ่ใส่บ่ใส่ อืมอันนี้น้ำตาลนะครับนี่น้ำตาล น้ำตาล
ใส่ว่า
ว่าบ่ใส่ใส่ให้เพิ่นอยู่
ใส่ว่าบ่เอาสูตรไอ้ไอ้นั้นเอาสูตรพญาเก่งว่ะ
บ่ นี่เด้น้ำตาลไหม อืมพี่น้องเพิ่นเบิ่งออกอยู่เป็นน้ำตาลหรือน้ำน้ำน้ำหยังก็ได้ อ่า บักนาวพี่น้อง
อืม
ผมจะถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะครับผมเนาะ เพื่อมันแซ่บพี่น้องสิเอาได้ไปเห็ดกินเด้ <laughs> ใส่ฮอตเปียกพี่น้องเปียก เปียกนาวใส่ใส่พร้อม โอ้พักพักกระไรพี่น้องมานี่เอา ในการ โอ้ใจอยากยืนบ่เด้
เบิ่งเบิ่ง
ยืนอยู่บ้านก่อน นี่พี่น้องเบิ่งเอา นี่ เสียวเส้นบะหุงลงกันนี่ครับบัดนี้ พอมาเนาะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งบ่ใส่มะนาวอีก
ขออนุญาตเด้อ บ่าวสกลชี นี่ครับ ใส่มาเลย อยู่นี่จะมีหอยแมงภู่ อ่า
นิวซีแลนด์
ปะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็ ไอ้หนวดปลาหมึกน้อยๆแล้วก็ กุ้ง กุ้งนี่เป็นกุ้งกุ้งที่มีเปียกเด้อพี่น้องกุ้งมีเปียก ประเทศอิสราเอลนี่ขอขอเกริ่นนิดนึงครับ บ้านนี่เขาบอกกินอาหารทะเลเนาะ ครับ บ้านนี่เขาบอกกินเขาได้ขายแต่น้ำคนไทยนะครับผม พวกไอ้ กุ้งปลาหมึกพวกนี่ บ้านเขาถือครับเพื่อนบอกกินอาหารทะเลกัน ปูหมอกปูม้าหาหาบ่พอดอกพี่น้อง บ่ได้กินดอก ถ้ามีผักใบเลื่อยเนาะเส้นหนึ่งเนาะ มีข้าวปุ้นใส่ให้เป็นตำซั่วเนาะ
แม่น
บอกแบบ ตามเองขอชิมเองนะครับ อืม
ตัดบ่ ใส่บ่
เต็มเหงื่อเลยวะ โอเคแล้วพี่
แซ่บเพื่อครับแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวให้พี่น้องเพื่อนมากินน้ำ การันตี แต่ว่าบ่าวสกลว่ามันสิมันสิเลือกเลือกไปทางตัวนี้เนาะ ใส่ซี่ผมกิน ในการที่เขาครับ อืม บ่ได้สุดให้กินมาเลย
อ๋อกินได้นี่
อืมสีสันพี่น้อง มาเด้อครับมากินกับบ่าวสกลและทีมงานฟาร์มไก่บาทนี่ เป็นไงครับพี่น้อง มาครับ อ่าเดือนยังเฮาเดือนเตรียมเข้าเนาะ โอเคมา
ครับครับมาเด้อ
นี่ครับผม เรียบร้อยครับตำบักหุ่งสูตรบ่าวสกล เสียบบ่เสียบผมขอชิมจักใบมา อืม
จะคำเลย
เบิ่ง โอ้ยเรื่องยังเรื่องนี้ที่นี่
โอ้ยโหยเลยพี่นะ
อืม
โอ้ยหวาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชฟหนึ่ง ทีเด็ดเนี่ย มากกระถินอือหือเดี๋ยว
อื้อหือเป็นไง
เอาให้ให้ได้ยินแต่เสียงกันได้เอาชิมชิม เพื่อนแต่งตัวบนสุภาพครับไปได้เชฟหนึ่ง
แซ่บ
เออเสียบอยู่พี่น้อง คืออยู่บ่
คือเขาคือเขา
คือเก้าโอเคมาครับมากินข้าวด้วยกันมานี่บ่าวสกลขออนุญาต เก็บ มีห้องน้ำพริกกะปิเก็บไอ อุปกรณ์ตำหุ่งก่อนครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งไหมครับ
คือเป็นบ้านหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะว่าครับอยู่ฟาร์มไก่ไข่ฮะ ทอดไข่ดาวกิน กินหลายคนอยู่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบกูหน่วยครับเอาทอดไข่ดาวพี่น้อง แจ๋ว มื้อนี้มีเมนูหยังรอติดตามกับบ่าวสกลนะครับผม วันนี้มีเมนูหลายๆอย่างกินข้าวกินน้ำกันครับ คิดฮอดพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วครับผม มื้อนี้ ให้เบิ่งเมนูไข่ดาวกันเนาะครับผมโอเคครับ มีหยังนี่กาแฟบ่
บ่ละ
ฮะ
บ
โอ้
่
กระถินบ่นี่ ไม่ได้มาใส่
แม่น
กระถินบ้านเฮาพี่น้อง โรยใส่ตำบักหุ่งเด้ มีอยู่บ่มื้อนี่
มีอะไรเนาะ
ไอ้ทีเด็ดตัวซะนะ
ของแซ่บเนาะของแซ่บของแซ่บ
โอ้ กระถินพี่น้องกระถินอ้าวให้เบิ่งหลายๆเมนู
ยาแก้ไอ
กระถินครับกระถิน แจ๋ว มาครับบัดนี้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยขออนุญาตพี่น้องเอ้ย มาครับมากินข้าวครับทีมงานบ่าวสกลครับหน้าฟาร์มไก่ครับ ที่ทีเด็ดบ่าวสกลให้เบิ่ง บักกะถินอันนี้เจ้ากับพี่ครับ นี่ครับคนต่ำเจ้ากับพี่ครับผม
แซ่บคือเก่าครับ
อ่า สีดังให้เป็นเชฟแล้วเห็ดกะเพราเชฟอยู่
เออแม่น เชฟ
เฮ้ย
เนียนเนียน
บ่แม่นดอก
เชฟกุ้ง
เชฟแล้วเชฟกุ้งนะ
ผัด
ไอ อยู่ไหนเหรอ นครพนมบ่
ครับผม
อ่าเชฟกุ้งนครพนมครับแซ่บอยู่เด้ อ่า อันนี้มันอาจจะติดไอสินค้าเขาจังน้อยเนาะ
โอ้ มึงกวนกันเนี่ย
มามา
อืม
มาชิมอันนี้ก็ยะ ตำทะเลไม่นั่งนี่เพราะว่ากล้องมันจะสาดไปแบบว่ามันภาพมันจะสวยเลย
ไป
อืมพี่ข้าเขาอีมานั่งตัวนะ
เก้าอี้เต็ม เฮ้ยเอานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าพี่ก็ยังอิ่มอยู่เอาตัวนี้ก่อนพี่จะกินเล่น
อืมแม่น
ไม่เอา
เอ๊ะ
มาครับผม มากินน้ำกัน บอเป็นยัง นอนลุกตื่นกะ บอเป็นยังปุ๊กไปกินข้าวกัน ทีมงานครับมา อืม อืม มีคนหมักไก่หินไหม
เลิกกันกี่โมงวันนี้
รสชาติเหมือนเดิม
สี่โมงสิบสอง เมนูช่วยเนาะ
ครับแซ่บเลย
เลิกตัวปะ
เอ้ย นายจางบอกแต่ เลิกสี่โมงก็สี่โมงตัว
เลิกแต่บ่ายสามครึ่ง
บอก
ไปเกินเวลาก็บ่ได้แหล้ว
ไม่ใช่จิตกันไปบอกกันอ่ะ อันนี้หอยแมงภู่ไปน้อง
ไม่พูดซะอีกเนี่ย
อืม อ๋อมีหอยแมงภู่ มีกุ้ง
ไอ้ผู้นิวซีแลนด์
อืม นั่น
เอามาดูบอลกัน
เอ้าเพิ่นขึ้นไปเลยเด้ต้นคลิปหอยแมงภู่แมงนิวซีแลนด์เด้
กิน
ไอ้แมงหุ้ยจะเลี้ยวเนี่ยสิเรียนอีก
ก็สั่งมา
นี่ก็ส่งมาไกลเนาะจานตัวก็
อืม ยัดเอาพักมัดทางวินตรงไหนนะ
อืม
เฮ้ยบ่บ่ เยอะ
ไม่กล้ากินนะครับผมเนี่ยพวกนิวซีแลนด์
แก้มพี่น้อง
นี่มือจีนงานไม่ได้ครับ
พี่น้องเอาเข้าบ่าวสกลยังบ่เอาเข้าพี่น้อง ขออนุญาตกินเด่นก่อน เอาคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งกันไหม เอาคำก่อน
เจ้าก็ปีอยู่เนี่ย
แม่เบี้ยซื้อมา อืม
กินไปจานเลยเจอกับปีเลย พอกินอยู่
มีหน่อไม้ไหม
บ่มี ไอ้นั่นวะ ประกาศไอ้นั่นไหมประกาศดองไหม มาเอาเรือทุ่งนึ่งเลย มากินนี่โอ้โหแซ่บอยู่ในเขาวะ ตำใส่มุ้งเนาะ
วันนี้จะมีพี่น้อง ย่างวัน แล้วกินมื้อนี้
เนี่ย นางมากินมื้อนี้
อืม
โอ้ตัววะ มันจันบ่
อืม
อ่าคือของแท้เลยวะ
วายอยู่
จะโตนเนาะโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
กูเอียงสั่น
น้องพี่น้อง มาครับผม ป่านนี้ผมมีใครกล้าเปิดบ้านทุกคนขออนุญาตเปิดก่อนเลย อืม ย่างวานกินมื้อนี้พี่น้อง
ส่งมือเชฟเลยแม่เชฟพอเซลนะ
เก็บ อันนี้ไม่สุภาพ
ครับวันนี้เชฟหนึ่งตับแตงบสุภาพพี่น้องปัดเสียบ่เป็นยังพี่น้อง ได้เก่านะครับผมเนาะพี่น้องคือสิบตี้มูหีหรอก
ใจคนทางบ้านเราเบิ่งไง
แม่นวะ
อืมคนละอ้วนเนี่ย
อืมวัน
ยังคือเก่าอยู่บ่ประธานเนาะ
วันนี้วันไหนเนาะ
คนทางบ้านเห็นแล้วก็อุ้ยน่าฟักไว้น่าฟักไว้อะไรละ
ต้นทางเซลเซลเซฟหนึ่งพี่น้อง <laughs> คนหลักหัว
ฟักไว้น่าฟักไว้
อืม ที่ใครที่มันไว้ อืม ทั้งกินทั้งให้แต่ผมก็ได้เบาทุกคน อ๋อ ให้อัน ไอ้บรรยากาศบรรยายนะครับผม ให้ภาพมันบรรยายไปท่านนะ ช่วง
เอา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 ไปผัดกันมึง
ช่วงนี้ก็อยู่ไปลงคลิปเนาะผมบ่าวสกล
เอามาผัดกันบ่
แม้นเอาพัดสุกรนะ
ว่าอยู่มันก็มีไข่ว่ะ
บอ ที่จริงหันเอาคนคนเอา
ไข่ดาวพี่น้อง
ตำ
บ่าวสกลกินเด่น
มาแล้วเตะ
คือบ่มีหยังกะคือต้มไข่ทอดไข่พี่น้อง อยู่ฟาร์มไก่เนาะไก่ไข่ก็ต้องกินไก่ครับนะ
บาโรดเจ็บเข้าไปเลยพี่น้อง
มันยัง
กินแต่ไก่กับไข่
เป็นโรคเกา โว้ยบ่เป็นหรอ อืม
เจ็บเขาแล้ว
มาทำยังไงเพิ่นเบิ่งอ้าวบอกลูกเลย พริกเมเจอร์มา อืม
สาตื่น ปลุกกันกินเขาหลับ
แซ่บป่ะ งานเนาะ
อร่อยครับ
ส้มตำยังไงยังไม่บอกว่าใครตำนี่ทวนแล้ว
เพื่อจำ
เอา ให้กินก่อนรสชาติใครอ่ะ ของเชฟหนึ่งเปล่า
ไม่เป็นหรอก
มามา อืมแต่ว่า บ่าวพี่โลกนี่จำมัน จำบักแตงเชฟหนึ่งได้เลยเนี่ย ต้องจี๊ดจ๊าดตัวนี้ป่ะ
ครับ ขณะเมื่อใดเราอัน เว้ากับอันเมียเรานี่เราจะใจอันหวานจักหน่อย
นี่
ถ้าเราไม่ได้เว้ากับเมียนี่โอ้ยเฮ็ดพี่น้อง เราก็ศูนย์นี่แหละ
นอนห้องเดียวกันพี่น้องเซลกันดีขนาดว่าสองคนดีวะ เดี๋ยวนึง น้องนุ่งเซลว่างไหน ที่ใครที่ใครที่ที่ที่ใครที่มันวะ อ่า นี่นะครับเป็น วิธี ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลก็กินโยงที่แหละบ้าทุกคนกินข้าวกับทีมงาน ครับคิดว่าพี่น้องเนาะ อย่างไรกะ ผมลงคลิปนี้ไปกะ ขออนุญาตคอมเมนต์เนอะว่าให้พี่น้องคอมเมนต์มาแน่ว่า จำทีมงานกันได้บ่นะ เชฟหนึ่งตำแตงครับอันนี้ให้เป็นเชฟกุ้งแล้วเชฟข้าวเชฟ บอกว่าเมนูพัดกินข้าวเจ้าครับ พัดกะเพรานู่นนี่นั่นโอเคผ่านครับนี่แซ่บดี
อันนี้ผมนับเป็นนักชิมออกตัวก่อนครับผม
อันนี้
นักชิมครับ
ให้เป็นคนชิมดับหนึ่งถ้าบ่เสียบว่าบ่เสียบเด้ถ้าว่าเสียบว่าเสียบ แม่นบ่เอาความเอาความจริงเลยเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่านี่มื้อนี้เราไปตำดอก
เออ เออเราไว้ตามดอกนั้น พี่นะเป็นคนตำอ่าอธิบาย โอเคครับผมขอลาไปด้วยภาพนี่แหละครับ การกินข้าวกินน้ำกันครับ เพราะเบาทุกคนที่ตักข้าวกินข้าวแล้วมือจับกล้องอยู่พี่น้องบ่มีว่างตั้งเนาะครับผมกะรอเบิ่งคลิปหน้าว่าทีมงานที่มีอย่าง มากิน ให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับผมเนาะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลกับทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บ